โจโจ้ ภัทราพิชญ์ Mrs. Thailand Asia International 2023 คนใหม่ พร้อมเป็นตัวแทนประเทศไทยเฉิดฉายบนเวทีระดับนานาชาติ กุ้ง ปวีณา บำรุงรส CEO and Founder สถาบัน MAI Academy และผู้บริหารบริษัท ERM THAILAND จำกัด ประกาศแต่งตั้งนางภัทราพิชญ์ จุลพันธ์ Mrs. Thailand Asia International 2023 เป็นตัวแทนประเทศไทยในการเข้าร่วมการประกวด Mrs. Asia International 2023 ระดับนานาชาติ
ค่ะก็วันนี้นะคะมีความภาคภูมิใจและยินดีกับน้องโจ้นะคะ
ขอบคุณครับ
ที่ทาง ERM Thailand เล็งเห็นว่าน้องโจ้มีคุณสมบัติ และก็มีศักยภาพสูงสุดที่จะเป็นตัวแทนไทยร่วมประกวดมิสซิสเอเชียระดับนานาชาตินะคะ ซึ่งก็จะมีผู้ที่เข้าร่วมประกวดทั้งหมดก็ประมาณ 40 ประเทศค่ะ ก็การประกวดที่จะเริ่มขึ้นก็ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน รอบตัดสินวันที่ 4 ธันวาคมค่ะ ที่สถานที่แห่งนี้ค่ะ
ค่ะก็ความรู้สึกนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณพี่กุ้งนะคะ ERM Thailand นะคะก็คือขอบพระคุณพี่กุ้งนะคะ ที่เล็งเห็นศักยภาพของโจ้จริง ๆ เวทีนี้ก็คือเป็นเวทีสำหรับผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วนะคะ ก็เท่ากับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงที่เป็นแม่ๆทั้งหลายนะคะ ได้มาแสดงความสามารถแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์นะคะ โจ้ก็รู้สึกว่า เป็นโอกาสที่ดี วันนี้รู้สึกตื้นตันดีใจภาคภูมิใจที่เราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ
ครับในส่วนของมงกุฎนะครับด้านบนนะครับจะเป็นอัญมณีที่เป็นมรกตนะครับสีเขียวทั้งหมดอยู่ที่500กว่ากะรัตนะครับแล้วด้านล่างจะเป็นเพชรไล่ไซส์นะครับตั้งแต่10กะรัตจนถึง7กะรัตนะครับแล้วก็ประดับเพชรทั้งหมดนะครับตัวเรือนทองคำขาวครับผมความรู้สึก <laughs> ก็ขอขอบคุณพี่กุ้งนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับไม่ว่าน้องจะ ทำอะไรพี่กุ้งยินดีนะครับที่จะสนับสนุนให้น้องทั้งสองเนี่ยได้ก้าวเดินไปโดนเส้นทางของนางงามแล้วได้เปิดโลกใบใหม่ของสุภาพสตรีที่แต่งงานแล้วสมรสแล้วนะครับที่อยู่บ้านเลี้ยงลูกจนลืมไปว่าฉันเคยสวย ฉันเคยเป็นหนึ่ง วันนี้นะครับคุณโจ้ก็ได้เป็นตัวแทนของแม่ๆผู้หญิงทุกคนนะครับ ที่ได้เลี้ยงลูกแล้วก็เป็นแม่เป็นภรรยา ได้มงกุฎในวันนี้ครับผม
สำหรับโจ้นะคะก็การเตรียมตัวเนี่ยคือโจ้เตรียมตัวมาตลอดตั้งแต่ทราบว่าตัวเองเนี่ยนะคะจะได้มาประกวดเวทีนี้ได้รับคัดเลือกนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นการซักซ้อมเดินนะคะการฝึกภาษาต่างๆนะคะและที่สำคัญนะคะจริงๆทุกอย่างมันออกมาจากข้างใน เราเป็นเจ้าบ้านเราเป็นเจ้าภาพสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีเป็นเจ้าภาพที่ดีค่ะทุกอย่างทำออกมาจากใจนะคะการเป็นเจ้าบ้านที่ดีคนไทยไม่ยากเลยค่ะยิ้ม Smile Thailand นอกนั้นทุกอย่างเชื่อว่าโจ้ว่ามันต้องออกมาดีแน่นอนค่ะรับประกันค่ะ สำหรับตัวโจ้ไม่กดดันค่ะเพราะโจ้คิดว่าเท่านี้ได้ก้าวมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยที่เหลือต่อจากนี้คือกำไรล้วนๆแล้วค่ะคิดว่า แค่เราตั้งใจทำต่อจากนี้ทุกๆวันให้ดีที่สุดนะคะโจ้เชื่อว่าความตั้งใจความภาคเพียรพยายามนะคะไม่ทรยศใครเพราะว่ากว่าโจ้จะมามีวันนี้ได้จริงๆเรื่องราวของโจ้ในความเป็นแม่มันก็ค่อนข้างที่จะ ละเอียดอ่อนตรงที่โจ้เคยเป็นคุณแม่ป่วยซึมเศร้าหลังคลอดลูกนะคะแต่โจ้ก็สามารถฝ่าฟันกับโรคนั้น มาได้ถึงมันจะทรมานมากแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาเลยแต่ณวันนี้ได้กลับมาแล้วแล้วก็มายืนอยู่ในจุดที่สง่างามที่สุดภาคภูมิใจที่สุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ยโจ้เชื่อว่ามัน ไม่มีอะไรจะยากไปกว่านี้อีกแล้วเชื่อว่ามันจะง่ายดายถ้าเราตั้งใจค่ะได้เลยค่ะ ก็วันนี้จริงๆก็ต้องขอบพระคุณหลายๆฝ่ายเลยนะคะขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะที่เสียสละเวลามาทำข่าวให้โจ้แล้วก็ฝากแฟนๆนางงามนะคะไม่ว่าจะเป็นเวทีใดก็ตามโจ้เชื่อว่าความงามกับผู้หญิงนะคะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันตลอดไปนะคะฝากเป็นแรงใจให้ผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นตัวแทนประเทศไทยในฐานะ Mrs. Thailand Asia International 2023 นะคะผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วมีบุตรแล้วนะคะผ่านความเป็นความตายมาแล้วจากการป่วยนะคะก็ฝากด้วยฝากเป็นกำลังใจโจ้เองก็จะขอเป็นตัวแทนแม่ๆหลายๆคนนะคะที่ประสบปัญหาแบบเดียวกับโจ้อยากจะเป็นตัวแทนที่จะช่วยเรื่องโครงการเกี่ยวกับเด็กที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับคุณแม่ที่ซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ ฝากด้วยนะคะโจ้จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเลยค่ะในฐานะทั้งแม่ภรรยาแล้วก็ ตัวแทนประเทศไทยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็กุ้งขอฝากให้ติดตามนะคะผลงานของทาง ERM Thailand เรามีหลายหลายโครงการในปีนี้ และมีแผนปีหน้าอีกหลาย ๆ โครงการ แต่สำหรับเวที Mrs. Asia International จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกา และรอบตัดสินถึง 4 ธันวาค่ะ ก็ติดตาม ได้ที่เพจ Facebook ERM Thailand ค่ะ